ค่ะวันนี้อาจะมา วันนี้อาจะมาไปก้อนหินที่โชว์กันนะคะก้อนหินเนี่ยสบายสบายค่ะนะนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสไลเดอร์นะคะ นะคะก็กระโดดไปนะคะ เดินตรงไหนตรงนี้นะคะ หนึ่งสองสาม ต่อไปเอาก้อนหินไหนคะกากล้อง นี่เหรอได้ มา เป็นหน้าตักไม่รู้หาที่ นี่ค่ะ ก็ก็กระโดดหรือว่าหรือว่า จะปีนคะ
กระโดดค่ะ
โอเคค่ะ หนึ่งสองสาม ต่อไปก็หินอีกนะคะ โอ้โห
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนคะ
สวนผึ้ง สวนผึ้งใช่เปล่าสวนสวนผึ้งเหรอ สวนผึ้งค่ะ ค่ะก็มีนี้ ถ่ายรูปได้นะคะ จะจะกระโดดเลยเนาะ กระโดดคุกกี้เลยใช่ไหม หนึ่ง แล้วที ปีนยากมาก นะ มา ยากโคตรยากมันนี่ ยากสักเลยเนาะ แต่ก็ง่ายหรือยากคะ
ยากค่ะ
ยากอ่ะ ไม่ได้ เอาไม่ได้แล้ว ได้ยังไง
สัตว์
เออตรงนี้แหละ
จะยังไม่มา
เอากัน ตรงนู้นอีกนะคะมันอ่ะตรงนู้นอีก หมดยังอ่ะขายหมดยัง หมดแล้วค่ะตรงนี้ค่ะ ตรงนู้นรีบมาแล้วค่ะ ค่ะป่าป่าเห็นเนอะ ตรงนู้นก็มีตรงนี้ก็มีให้ให้ให้ทุกมุมเลยค่ะ มาเลย นี่ค่ะตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นป่าไหมคะ แต่ก็นี่เป็นป่าไหมคะ มาเลยค่ะมา เดินมาถึงแล้วค่ะ โอ้ โอ้ โคตรยาก นี่กระโดดเล่นเล่นได้นะ แค่นี้พอนะ ปวดท้องค่ะไป บ๊ายบายค่ะแบบนี้ที่ออกไปก่อนนะคะบ๊ายบาย